เฮ้ย อืม ไม่ไหวด้วย เฮ้ยพวกมึงรออยู่นี่นะเว้ย เดี๋ยวกูมา อุ๊ย ขอโทษครับอาจารย์ครับขอโทษครับ
อืม ภาษาอังกฤษ เขาว่าอย่างไงนะคำว่าขอโทษอ่ะ
อาจารย์ลองพูดมาใหม่สิครับ
ขอโทษเนี่ยภาษาอังกฤษเขาว่ายังไง
Sorry.
Sorry ครับ
How are you today?
Yes, I'm fine.
I'm fine.
Mm.
What are you doing?
What have you eaten today?
Um, going to change my sanitary pad.
I have sanitary pad.
You eat sanitary pad.
Are you sure?
Yes, sure.
Sure.
You just only change your sanitary pad?
You only eat sanitary pad?
I
And I have a P too.
P two.
And you have a P too. Oh my God.
Okay, you can go.
Thank you.
<laughs> เย็นนี้ไปพบครูด้วยนะ คนบ้าอะไรกินผ้าอนามัยอะและฉี่ด้วย คนบ้าหรือเปล่า สมัยนี้เด็กสมัยนี้ไม่ธรรมดากินผ้า